สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยครับแล้วก็สวัสดี FC จากทางประเทศทั้งในทั้งนอกครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 สิงหาคม 2565 ครับ วันนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดนะครับ
สวัสดีครับมาหาเห็ดนำต้นนำอีกก่อนนะครับ เขาปุ๊บ ข้างในอ้าย
เจอปั๊บ
เจอปั๊บ
เห็ดไข่ขาวครับ
ที่การไม้ปลากะปลาเก่าหมู่บ้านครับพี่น้อง
ที่ กว่าเดิม
ไม่ใช่อ้าย
น้องยี
ปลาอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะปลาหมู่บ้านนั่นแหละครับ
เห็ดข้าวไข่ขาวครับ
ลมปองงองเลย หมดกินเพิ่นพี่น้อง สำหรับเห็ดเมื่อวานเด้อครับพี่น้องครับเห็ดเขากี้เนาะครับเนาะเห็ดเขากี้เห็ดปวกไว้นั่นนะครับ กะเอาไปหอดเฮียนแล้วกะ เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้อง <laughs> วันที่นี่กะดอกบักง่ายหนึ่ง กะชั่งใจอยู่ว่าสิกินดีหรือว่ากินดีนะครับเนาะใจหนึ่งใจสอง วันนี้ไปเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์มา มีแต่ว่าอย่าไปกินเด้อเห็ดผิดเห็ดผิดต้นกะคิดย่านเลยบัดที่นี่ กลับไปเอามาก็เลยบ่กล้ากินดอกพี่น้อง พี่น้องว่าอย่าไปเอามากินเด้อสิได้ย่างกระสือเด้อเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยย่านก็เลยบ่ได้เอามากินครับ ก็เลยบ่กล้ากินแต่ก็เสียดายอยู่มันดอกใหญ่ดอกงาม นะครับเอาไว้หั่นแล้วเนาะ บ่เสี่ยงล่ะครับพี่น้องครับเอาตั้งแต่เห็ดที่เคยกินครับ อีกก่อนแล้วพอเห็ดละโงกเหลืองพี่น้องครับถ้าเบิ่งนำกันไกลๆครับ แต่ละอ้ายเป็นดอกจังไดโอ้ยเนาะ
ลอยแมงกิน
ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง เอาพอได้เล่มครับ เห็ดกอแดงเด้อบัดที่นี่พี่น้องนี่ บ่ได้ขึ้นทางเหนือคือเพิ่นก็ยังพอมีให้เก็บอยู่แต่หากว่าดอกบ่ใหญ่คือจัง ทางเหนือนะครับเนาะทางเหนือเป็นเห็ดกอแดงใหญ่ นี่ดอกนึงอ้าย
มดแดง
มดแดงกับเฝ้าพ่อมดแดงครับ สิพ้อเห็ดเผิงหะไอ้ขานกยูงอีกบ่ล่ะอ้ายเฮามื้อนี้ พี่น้องครับไปก่อนแล้วพอแล้วครับ แต่อ้ายเบิ่งนำแหน่
นี่
เห็ดหยังน้อโอ้ เห็ดเผิงหยังอ้าย
ผึ้งนกยูง
เผิงขานกยูง ดอกแรกของเฮาใส่มาเบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง แต่ว่า เพิ่นก็มีล่ามีหยังเนี่ยยังคอยไปอันนี้เอา อ่ะเล่มเอาอ้าย เห็ดแกงแซ่บแต่ของหมู่บ้านน่ะบ่ทันได้แกงดอกพี่น้อง เอาล้างอ๋อใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไปลุยต่อพี่น้องครับ สิได้แกงซ้ำเมื่อวานบ่ครับในช่วงเห็ดไว้ๆจังซี่เนาะครับเนาะ เห็ดกอแดงเด้อพี่น้องอยู่ทางในตอนนี้ อีกดอกหนึงครับ
เห็ดกอแดงครับ
ย่างซ่องหาบ่ค่อยเห็นพี่น้อง ก็ได้เห็นแต่เห็ดกอแดงเนี่ยเนาะอ้ายเนาะ
เห็ดกอแดง
เห็นยังไง
เห็ดมันปู
เห็ดมันปูป๊าดคือหลายแท้พี่น่ะออกมาฟังพี่ก็มีพี่ โอ้ยย่างไปย่างมาก็ดงเห็ดมันปูเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่ ดงเห็ดมันปูใหญ่นะครับ บ่ต้องเอาขาไปหลายคือเก่าอ้ายมันนั่น ล้างบ่ค่อยออกพี่น้องต้นล้างหลายน้ำแล้ว ก็คือเก่า แต่ว่าเห็นไอ้ดินแล้วเอามีดเฉือนเอาเลยเด้ออ้าย เฉือนเอาเลยนะลองเฉือนขึ้นเล่าเบิ่ง อยู่ทางในพี่น้อง พยายามให้ดินติดขาน้อยที่สุดได้ส่วนที่ว่าดินเพิ่นติดนะเอาออกหลายๆเลย เพราะว่าเราไปล้างแล้วมันล้างบ่ได้มันก็เสียซื่อๆนะพี่น้อง อู้เหลืองเต็มอยู่อ้ายเห็นเพิ่นเหลือง เป็นกอเลยพี่น้อง ถ้าอยากแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องหญ้าหลาย กอนี่ นี่ไม่คุมหญ้าเอาโลดพี่น้อง คือต้นกระเจียวแต่มันบ่อ้ายมันต้นกระเจียวป่ะนี่พี่น้อง หญ้าบังเบิดแล้ว <laughs> อยู่ในอุ้มหญ้าพี่น้อง แวบๆ นี่พี่น้อง เห็ดมันปูใหญ่เห็ดมันปูชนิดนี้ก็สิมีความกรอบเด้อครับพี่น้องก็สิบ่คือสีชมพู ก็สิกรอบๆแล้วก็ยำปึดๆดีกว่านั่นนะพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าฝนตกถืกเพิ่นแล้วเพิ่นสิล้างยากแหน่จักหน่อยครับ โอ้มดแดงเต็มเลยบ่ายเอา ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้องมดแดงเป็นเฝ้า พอเห็ดกอแดงครับพี่น้องครับนี่ <laughs> อยู่ใส่ <laughs> มันมาจะเห็นแล้วนี่ ได้ยางวนต้นไม้อยู่พี่น้องเรา เอาบ่เห็นเห็ด
เห็ดกอแดงครับ นี่ครับดอกหนึ่งเห็ดกอแดง
นี่พี่น้องยางไปยางมามาพอดงเห็ดมันปูอีกแล้ว เหลืองเต็มเลยพี่น้องเบิ่งพุ่น เหลืองเข้าไปพุ่นทั้งในพุ่น หลายบ่ายอยู่ฝั่งทางหน้าก็มีพุ่นนะ
สวยๆ
ไปครับเก็บนำกันครับพี่น้องครับ ใครแน่อยู่เขามาโซนนี่ได้ยินเสียงคน <laughs> ตอนแรกบ่พอเลยพี่น้อง บ่พอเห็ดแล้วก็บ่พอคน เงียบมิดซิลี่อยู่ บรรยากาศน่าวังเวงถ้าเขามาทางในเนี่ย ก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงคนอยู่พูน อยู่ทางหลังๆเนี่ยจักหน่อย โอ้ยออกหลายเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ่ค่อยเห็นนะอ้ายมันบังมือ
มือใหญ่
แม่นมือใหญ่ นิ้วมือปอมๆจับลงบังเห็ดเบิดเลย พูนพี่น้องเป็นกอๆเลย นี่อ้ายเอากอนี้กัน นี่ทางหลังนำ กอใหญ่หน่อยเนาะ เป็นกอแบบกอใหญ่ๆแล้วก็สิตัดยากๆเพราะว่ามัน
นี่
อยู่ในอุ้มนะพี่น้องถ่ายก็ถ่ายยาก ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่พี่น้องรับชมแล้วเป็นแบบแปลกๆเป็นวิงเวียนหัวนะครับเนาะ ยังไงอ้าย พุ่มใหญ่
ดอกใหญ่
เป็นตาล้างยากเนาะอ้ายเนาะเพราะว่าเป็นถือน้ำฝนนะพี่น้อง ล้างยากอีหลีครับ ต้นเฮ็ดตามที่พี่น้องแนะนำ ทุกอันนี้ล่ะก็ยังบ่ค่อยอันนี้เลยพี่น้อง ทั้งต้มน้ำร้อนแล้วก็แช่ไว้ ใส่เกลือ ทั้งมาใส่น้ำเข้ามานะครับเนาะ สารพัดวิธีล่ะพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายก็ บ่ได้ออกอันนี้คือเก่านะครับมันก็ยัง มีขี้ดินเวลายำก็สวดสวดอยู่ในเขียวคือเก่าครับ ก็มีแต่กอใหญ่ๆเลยพี่น้องกอใหญ่ๆสวยๆถ้าบ่ถือฝนเนี่ยโอ้ยยังสิงามแต่ฝนบ่ อันย่อย ขี้ดินบ่ถือขาเพิ่นน่ะนะ อู้ยพี่น้องเก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกหลาย ลุกๆนั่งๆกันพากันหน้ามืดนั่นล่ะครับ ย่างออกขึ้นไปหารถแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เห็ดมันปูเหลืองก็สิบ่ได้เอาไปหลายนะครับเนาะ เก็บบ่ไหวดอกครับเอาแต่พอกินก็พอแล้วล่ะพี่น้อง โตอยู่เฮียนมื้อนั้น หามาก็เอาไว้ในกบใส่ตู้เย็นแน่นอึ้งตึงแล้วพี่น้องเห็ดก็ได้ในตู้เย็น บ่มีตู้แช่คือเพิ่นเนาะเพิ่นมีตู้แช่เพิ่นก็เอามาซิลใส่ถุงแพ็คใส่ตู้แช่ไว้เวลามีคนสั่งก็ได้ส่งนะแต่ว่าต้นหั้นบ่ได้มีจั่งซั้นเนาะ มันก็อ๋อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินนั่นแหละพี่น้อง ถ้ามื้อใดได้หลายก็อ๋อไว้หลาย มื้อใดได้น้อยก็แกงกินเลยนั่นแหละพี่น้องครับ ยังไง แม่นนี่แหละมื้อนั้นเรามาจอดรถอยู่นี่แหละมากินข้าว คือเที่ยนี่โซนนี่คือขี่รถเข้ามาแต่ว่ามื้อนี้ย่างจากโซนหนึ่งทะลุโซนหนึ่งพี่น้องครับ สิพากันนั่งพักกินน้ำซักเมื่อยจักคราวก่อนแล้วก็สิย่างเลยออกไปหารถเนาะครับเนาะ ทางนี้ละอ้าย เมื่อย
กินคนจะไหม
ฮะ
กินคนจะไหม
รอยเท้าควาย
อ๋อ
แล้วเห็นขี้มันอยู่
เห็ดกอแดง
ฮะ
เห็ดกอแดงดอก
เห็ดกอแดงนะใส่ อ๋อ พี่น้องก่อนนั่งเซาเมื่อยเอาเห็ดกอแดงก่อน มามันไอ้นั่งพักเซาเมื่อยก่อน นั่นแหละนั่งนี่หม่องโฮมๆนั่นแหละ เคยเอารถมาจอดนี่เรื่อยอยู่ดอกครับแต่หั้งว่ามื้อนี้ ปูย่างเดี๋ยวพุ่น ย่างทะลุขึ้นมาทางเทิงอันนี้คือเส้นกลางป่าอยู่ลึกๆเลยเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ย่างทะลุมาไปนั่งก่อนครับเมื่อยแฮง มาครับลุยต่อครับนั่งพักเซาเมื่อยแล้ว
กอแดงครับ
ออกป่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับย่างจนฮอดรถแล้วล่ะ เมื่อกี้ก็ไปพ้อพี่น้องเพิ่น หลงป่าพี่น้อง <laughs> ไปไถพ้อแต่พี่น้องหลงป่า กะพาเพิ่นออกป่าแล้วแต่ว่าต้นหั้งบ่ได้พาออกทางนี้ดอก เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเนาะเป็น แยกอยู่โซนพู้นแต่ทางย่างตรงเรื่อยๆมันก็สิออกป่าเลยนะแต่ว่าต้นหั้งมาจอดทางพี่ต้นก็เลยส่งเพิ่นขึ้นนำทางแล้วก็ บอกกันว่าย่างตรงเรื่อยๆก็สิฮอดรถนั่นแหละครับต้นก็เลยตัดเข้ามาในป่าเนาะ แต่มาฮอดรถเฮาก็ได้อ้ายเห็ด วันนี้เห็ดเราก็สิเป็น
เห็ดมันปู
โอ้ยแต่ด้วยตน เห็ดมันปูก็พอได้ผัดน้ำมันหอยอยู่ดอกครับพี่น้องครับ แล้วก็เห็ดอันนึงนะอ้าย
กอแดง
เห็ดกอแดงแล้วก็เห็ดอัน
กับไข่ขาว
มีเห็ดเผิงเผิงขานกยูงดอกหนึ่งขอรออันนี้ก็เก็บนำทางหันเห็ดเผิงนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เพิ่ม
นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาย่างป่านำกันครับต้นกับอีกก่อนก็สิกลับบ้านแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไปพ้อต้นกับอีกก่อนคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ